อัปเดตข่าวสารในช่วงรวมใจไทยหนึ่งเดียวยังในพื้นที่ของอีสานบ้านเฮากันอยู่นะครับหลังจากที่มีการประทะกันในชายแดนนะครับหนึ่งในปราสาทสำคัญที่ทางกรมศิลปากรต้องเร่งไปติดตามนั่นก็คือปราสาทตาควาย โดยสำนักงานศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาก็ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพของปราสาทนะครับตาควายที่หลังจากการเกิดปะทะกันครับ กองทัพภาคที่ 2 เดี๋ยวรวมกับสำนักงานศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาครับเขาดำเนินการตรวจสอบปราสาทตาควายตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยนายทศพรศรีสมานครับผู้อำนวยการสำนักงานศิลปากรมีการแจ้งว่าสิเอาผลการตรวจสอบ เข้าเสนอต่อที่ประชุมเพื่อหารือรวมถึงการขออนุมัติการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องอื่นๆโดยระหว่างนี้ก็เหตุการณ์ค้ำยันโบราณสถานเพื่อป้องกันบ่ให้พังทลายลง อีกทางยังได้เปิดเส้นทางไปจนถึงโตปราสาทเพื่อทำการลำเลียงซากหินที่พังถล่มลงมาออกมาตรวจสอบสภาพแล้วจึงจะเหตุการณ์บูรณะซ่อมแซมในลำดับต่อไป โดยทางกองทัพภาคที่ 2 ครับก็ได้รับคำแนะนำจากผู้อำนวยการสำนักงานศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา ได้บอกว่าให้ระมัดระวังในการเข้าไปใกล้โตปราสาทและให้หลีกเลี่ยงการเข้าไปใกล้โตปราสาทเพราะว่าโตปราสาทตอนนี้บ่แข็งแรงอาจจะเกิดการพังถล่มลงมาได้ครับ